คลิปนี้จะทำให้รพีธาดาพังยิ่งกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้คุณเล่นหนักจังเลยนะ ตั้งแต่ทุ่มเงินให้นาลีแล้วเนี่ย
ก็มันใกล้งานครบรอบห้าสิบแปดปีแล้วนี่คะ แล้วถ้าถึงวันนั้น พวกมันมีข่าวจนไม่มีใครเชื่อถือ มันก็จะเหลือแค่ ฉัน ที่จะได้ขึ้นเป็นผู้นำสยามรพี
แล้วไอ้คลิปนี้มันดียังไงคุณถึงมั่นใจขนาดนี้
เปิดดูสิคะ
อะไร คุณเล่นอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
หายไปได้ยังไง เมื่อคืนฉันยังดูอยู่เลยอ่ะ ฉันไม่ได้ลบนะ
ถ้าคุณไม่ได้ลบ ก็คนอื่นลบก็เมื่อคืนคุณอยู่กับใครล่ะ และไอ้ใครคนนั้นเนี่ยคุณต้องไว้ใจมากด้วย ถึงเข้าถึงโทรศัพท์ได้ ผมอยากรู้จังเลยว่าใคร
เป็นไงครับ อาน้ำหาว่าผมกับแม่โกหกใช่ไหม แล้วทีนี้คุณจะเชื่อใคร
ผมยกคลิปนี้ให้คุณ เพราะอยากจะบอกว่า ผมก็อยากให้เราแข่งกันแบบแฟร์ๆเหมือนกัน นี่นะครับ ตอนนี้มีแค่คุณคนเดียวที่มีคลิปนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะแฟร์กับชีวิตคนอื่นแค่ไหน
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย